EP 21 หลวงพ่อแห้ว เปลี่ยนชื่อเป็นหลวงพ่อสมหวัง ขนมจากเปลี่ยนเป็นขนมพบรัก ตัวเงินตัวทองเป็นวรนุช ไปภาคใต้เรียกว่าหลวง ไปภาคเหนือเรียกว่าตุ๊ ไปภาคอีสานเรียกครูบา ไปฝรั่งเศสเรียกไตรรงค์ ไปไต้หวันเรียกเล่าซือ พออยู่ภาคกลางเรียกหลวงพี่ เรียกอาจารย์ เรียกหลวงตา หลวงพี่ตี๋ เรียกหลวงพี่เชียร์ อาจารย์เบียร์ อาจารย์ประกรณ์นันทะ พอเราโดนด่าชื่อ หรือด่าโดนล้อชื่อพ่อแม่ ชื่อมันเจ็บไหม หรือใครเจ็บ ใครคิด นามสูตรว่าด้วยเทวตาปัญหาสามข้อ เทวดาทูลถามว่า อะไรหนอ ครอบงำสิ่งทั้งปวง สิ่งทั้งปวงที่ยิ่งขึ้นไปกว่าสิ่งอะไรย่อมไม่มี สิ่งทั้งปวงเป็นไปตามอำนาจของธรรมอันหนึ่ง คืออะไร พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสตอบว่า ชื่อย่อมครอบงำสิ่งทั้งปวง สิ่งทั้งปวงที่ยิ่งขึ้นไปกว่าชื่อไม่มี สิ่งทั้งปวงเป็นไปตามอำนาจของธรรมอันหนึ่ง คือ ชื่อหลงสมมุติภาษา สิ่งที่มีชื่อขึ้นมาได้ เพราะมนุษย์ตั้งขึ้น เรียกว่า สมมุติบัญญัติ สภาวะธรรมล้วนๆ ลงไปดูให้ถึงสิ่งเดิมแท้ๆ ก่อนจะคิด มันมีอะไรไหม ไม่มีความหมายว่าอะไร ไม่มีเจ้าของ ไม่มีชื่อมาก่อน ไร้สิ่งที่เรียกได้ นิพพาน จิตหนึ่ง จิตเดิมแท้ วิโมกข์ วิสังขาร วิมุตติ ก็เป็นสมมุติบัญญัติเรียก สิ่งที่ไม่มีชื่อ เพราะเดี๋ยวไม่มีอะไรจะเรียก ใครไปหลงบอกว่า ตนเองนิพพาน จิตหนึ่ง จิตเดิมแท้ วิโมกข์ วิสังขาร วิมุตติ หรือจบแล้ว เป็นผู้หลงได้แค่คำ ทุกอย่างใช้ให้เป็น แต่ไม่หลงไปเป็นเจ้าของ ถ้าหลงไปเป็น ไปยึด ไปเป็น ไปเยอะกับมัน ความซวยจึงบังเกิด เสียงที่ได้ยินไม่เคยทำร้ายใคร มีแต่เราหลงสมมุติบัญญัติ ที่เราสร้างมาทุกข์ซะเอง ได้ยินสักแต่ว่าได้ยิน ข้อบัญญัติมากมาย ถูกหยิบยื่นเข้าสู่ชีวิตเรา ในชื่อ สัจจะความจริง สิ่งเหล่านั้นได้กักขังและแบ่งแยก ตัวเรากับโลก จะมีสักกี่คนที่พบอิสรภาพ อิสรภาพคือการค้นพบตัวของตัวเอง เมื่อค้นพบแล้ว เราจะโอนรับประสบการณ์ทุกแง่มุมของโลกได้ เราจะกลายเป็นภาพรวมของทุกแง่มุม และมีชีวิตด้วยความเป็นหนึ่งเดียว เมื่อใดที่ค้นพบตนเองได้ เราจะตอบสนองต่อทุกสิ่ง ด้วยความสร้างสรรค์ ด้วยความมหากรุณาที่ไร้แบ่งแยก อย่าเอาข้อบัญญัติที่ตายตัวมากำหนดชีวิต จงเป็นแค่ลูกศิษย์ แต่อย่าเป็นนักเรียน นักเรียนนั้นแค่ท่องจำ ถ้อยคำมากมายตามๆกันมา แต่ลูกศิษย์จะเรียนรู้ความลับและความเข้าใจ เมื่อเข้าใจแล้วก็จะไปตามทางตนเอง ไม่ใช่ไม่ให้ความเคารพ ไม่ใช่ไม่สำนึกบุญคุณ สิ่งเหล่านี้ยังอยู่ เพราะพระศาสดาทุกพระองค์งดงาม อาจารย์ทุกท่านงดงาม สลักจานจำ สำนึกบุญคุณ ซาบซึ้งในความยิ่งใหญ่ลงบนหัวใจ แต่ทุกพระองค์ไม่ได้อยู่กับสถานการณ์เดียวกับเราแล้ว ทุกพระองค์มีชีวิตและความเข้าใจที่งดงามในสถานการณ์หนึ่ง จงเรียนรู้แต่อย่าทำตามอย่างโง่เขลาโดยไร้ปัญญา จงมีชีวิตของตนเอง และมีอิสรภาพ ทุกครั้งที่อาจารย์สอนหรือชี้ธรรมะ มักบอกเสมอว่า อย่ายึดในตัวอาจารย์และคำสอน แต่จงเห็นสิ่งที่สอน หรือชี้ไปนั่น ไปเจอสิ่งที่อาจารย์บอก สามารถเห็นสิ่งที่อาจารย์บอกตามที่อาจารย์เห็น จะเกิดปัญญาของตนเอง คุรุหรือตื่นมิใช่แค่คำบอกเล่าหรือความจำที่มาทะเลาะกัน ใครเห็นได้ก็เป็นนาทีทองของผู้นั้นเอง อาจารย์มิได้อะไรเลย และก็ไม่ต้องการสิ่งใดๆ ทุกสัญลักษณ์ ท่าทาง การแสดงออก หรือตัวหนังสือ ทุกภาษา ทุกๆองค์ความรู้ สิ่งที่มีชื่อได้ ที่เรียกได้ ตั้งชื่อขึ้นมา สร้างความหมาย ล้วนเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมา ใช้สมมุติเป็น รู้จักมันจริงๆ ก็หลุดพ้นทุกขณะ ถ้าใช้ไม่เป็นจริงจัง ก็โดนมันกัดเอา ให้รัก ให้หลง ให้โกรธ เกลียด ศรัทธา งมงาย ดีใจ เสียใจ อาฆาต เมตตา ความอยาก อิจฉา ว่าง ไม่ว่าง ทั้งผู้ยึดติด และผู้หลุดพ้น ล้วนเป็นอาหารเป็นเสบียง สู่การมีตัวตน และขณะปัจจุบันที่อินไปสู่ อีกนับชาติไม่ถ้วน เดิมทีทุกอย่างก็ไม่มีความหมาย แต่จะสร้างความหมายมาหลอกตนเอง ไม่หลอกตนเองก็โดนผู้อื่นหลอก จนหลงเป็นจริง เป็นตุเป็นตะ สุดโต่งไปด้านใดด้านหนึ่ง ทั้งเชื่อก็หลง จากสิ่งที่ตนสร้างขึ้นว่าจริง ไม่เชื่อก็ยังหลงยึดว่าไม่เชื่อ มีเราไม่เชื่อ ไม่จริง ล้วนมีค่าเท่ากัน เพราะหลงอินไปข้างใดข้างหนึ่ง ไม่ต้องหาความเป็นกลาง หรือมรรคใดๆเลย แค่มีเราใส่ความหมายลงไปสักนิด ตามใจหน่อย ก็มิอาจรู้จักคำว่า สักแต่ว่า เช่นนั้นเอง ตถาคตจะเป็นเพียงแค่ความจำ หรือมโนไว้ได้แค่มาทะเลาะกัน มาเป็นศาสตราวุธทิ่มแทงกัน เอามาอวดกูรู้แล้ว แม้แต่รู้ก็ยังเป็นสักแต่ว่ารู้ จึงไม่มีเจ้าของรู้และไม่รู้ ไร้ฝากความเป็นเจ้าของ ที่เรารู้และเราไม่รู้ เป็นเพียงแค่ทิฏฐิ ความเห็น โลกนี้คนที่มาทะเลาะกันเพราะทิฏฐิ ความเห็นต่างกันจึงเป็นเรื่องเป็นราว ก็มาจากหลงยึดสมมุติเกินไป เยอะเกิน ลองสังเกตดูทุกครั้งที่ทุกข์หรือสุข ใครทำร้ายเรา ไม่มีใครทำร้ายเราได้เลย ทุกสื่อก็เพื่อเป็นสิ่งสื่อสาร แต่สิ่งที่สื่อสารใช้ไม่เป็น ก็เกิดคุณและโทษ แต่สัจธรรมไม่เกี่ยวกับสิ่งที่สื่อเลยสักนิด เมื่อเลิกตัดสินโลก เลิกตัดสินตัวเองได้ วางเงื่อนไขชีวิตน้อยลง ทุกข์ไม่ได้มาจากเขาทำ หรือทุกข์มาจากเราทำตัวเอง ก็ไม่ใช่ทั้งสองอย่าง ทุกข์มาจากความไม่รู้ ไม่เข้าใจธรรมชาติความจริง มีวิธีลัดสั้น หรือทางตรงที่สุด ทางอ้อมจึงไม่มีทางเข้าและทางออก ทางหลุดพ้นหรือยังหลงโลก เพราะทางทั้งหมดทั้งผู้เริ่มและผู้จบ ก็ล้วนเป็นมายา มาจากเธอคิดไปเอง เมื่อไม่ตกเป็นมายา ทุกๆทางล้วนไร้สาระ เพราะไม่มีใครติดอะไรจริง หรือหลุดพ้นจากอะไรอะไร เข้าใจความจริงจึงตื่นขึ้นจากสมมติ มีเธอสร้างขึ้นมาเอง แล้วหลงไปเอง เธอหลงมานานมากแล้ว ตื่นได้แล้ว